อีกไหม อุ้ยหนูชอบของหนูชอบ
กินส้มตำนะครับ เผ็ดๆนะครับ หมาพันธุ์อะไรไม่รู้ ชาวบ้านก็ให้มา
หนูชอบจริงๆส้มตำ
จัดไป เผ็ด
อีกไหมคะอีกไหมคะ
เป็นไงล่ะ
อย่าร้องไห้นะ เคยร้องไห้แล้วครั้งหนึ่ง
กินเผ็ด
นั้นปลากระป๋องยำปลากระป๋องใส่พริก
อันนี้ส้มตำครับ
พ่อให้กินน้ำตาไหล นั่งร้องไห้
เป็นไงลูกอร่อยไหม
หมาก็กินกับคนคนก็กินกับหมา อืม
เอาส้มตำ นี่ขนมจีนก็กินด้วยเอา เอาเข้าไป อืมเอาอร่อยไหมเอา เอา เอาขนมจีน ส้มตำเผ็ดๆแซ่บเป็นไงล่ะ อืม เอาน้ำจีนได้น้ำจีน
แสดงว่าวันนี้ไม่เผ็ดเท่าเมื่อวาน
แม่ตำเองไง
เอาน้ำจีนกินด้วยเอาน้ำจีนส้มตำแซ่บแซ่บอีหลี
เมื่อวานเผ็ดมาก
จานเขาอยู่ไหนอ่ะ
อืมแซ่บเอา
แค่ข้างหลัง
โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น ก็เลยสิอิ่มไปเลยล่ะ กูก่อนแต่มึงกูเกิด
โอเคครับ
ไม่ทันใจ
ปันอะไรไม่รู้ครับ
ไม่ทันใจ
ส้มตำนะครับดูนะ ยังไง
อร่อยอร่อย
กินเหมือนเหมือนผัดผักบุ้งเหมือนกันชอบ
เอาเอาเอาเข้าไป
กินสามวันติดต่อกันเลยผัดผักบุ้ง
เอาเอาเข้าไป
อ๋อไม่เห็นเลย
ขนมจีนด้วยลูก
ไอ้หนูหินนะฮะหนูหินเป็นสุนัขพันธุ์อะไรไม่รู้ฮะจำไม่ได้ แต่รู้เขาเป็นเพศเมียเพศเมีย
มาลืมตัวว่ามันเป็นหมา
กินมันคนนะผัดผักบุ้งอะไรกินหมดครับ สุดยอดอะไรตัวเนี้ย เผ็ดไม่เกียงไม่เกียงครับดูดู
เบาๆเบาๆลูกเบาๆ
ส้มตำปลาร้าล้วนๆชอบครับ จัดหนัก โอเคครับมากันไป โอ้โห
อิ่มหรือยัง
เอา
สู้อีก
อาหารเม็ดไม่กินกินส้มตำ
เขาเบื่อ
พอแล้วมั้ง พอแล้วมั้งเผ็ดแล้วมั้ง
เอาน้ำหน่อยลูก
หาน้ำแล้วมั้ง
พี่โต้งลุกแล้ว